ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทางโครงการ New Spirit นะครับที่เปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้ได้อ่านหนังสือดีๆ แล้วก็ลองดูซิว่าจากหนังสือที่เราได้อ่านกันเนี่ยไปต่อยอดทำอะไรได้บ้าง เรียนตามแรกอะครับ โครงการที่ผมนำเสนอมาตอนแรกเนี่ยไม่ใช่ print ad แบบนี้ครับ ตอนแรกผมจะทำมิวสิกวิดีโอแต่ปรากฏว่าน้องทีมที่ทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยเขาติดงาน thesis นะฮะจำไว้นะครับลูกหลานเรียนนิเทศศาสตร์นี่งาน thesis จะหนักมาก <laughs> ไม่มีเวลาทำแต่ว่าจริงๆเขาชอบคอนเทนต์พวกนี้ฮะโดยความตั้งใจคือผมอยากชวน นักสื่อสารนักออกแบบรุ่นใหม่เนี่ยมาเล่าเนื้อหาสาระที่น่าสนใจให้กับผู้คนในสังคม คือโลกทุกวันนี้เราจะเห็นได้ว่า สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยได้รับการสนใจมากไปไกลเกินกว่าทีวีทั่วๆไปแล้วนะฮะดิจิตอลทีวีที่โผล่เข้ามาเนี่ยก็ไม่สามารถจะสู้ YouTube หรือสู้ทางออนไลน์ได้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเราแชร์แล้วก็เล่าเรื่องทางพุทธที่น่าสนใจให้เขาฟังเนี่ยแล้วก็อยากชวนเขาในการที่มาอธิบายบริบทใหม่เกี่ยวกับธรรมะให้กับคนรุ่นใหม่เนี่ย ยุคนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปสัมผัสน้องๆที่เรียนนิเทศศาสตร์รุ่นใหม่กันนะครับเขาเก่งมากฝีไม้ฝีมือนี่เก่งมากแล้วก็งานออกแบบของคนไทยเนี่ยเป็นระดับต้นๆของเอเชียและของโลกแต่จุดหนึ่งที่เรายังไปไม่ถึงฝรั่งก็คือเรื่องของแก่นของไอเดียหรือคอนเทนต์ว่าเขามาเล่าในมิติไหน อย่างงานของญี่ปุ่นหรืองานของอะไรเนี่ยความเป็นญี่ปุ่นมันสะท้อนออกมาเลยเพราะว่าเขามีความเข้าใจใน ความเป็นเซนความเป็น ชนชาติของเขานะครับก็เลยคิดว่าอยากจะทำงานชุดมาชุดหนึ่งที่จะเป็นต้นแบบว่าไม่ว่าคุณจะทำงานสื่อสร้างสรรค์อะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณมีคอนเทนต์ที่ดีคุณเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่คุณทำเป็นเนี่ยมาเล่าออกไปเนี่ยมันจะเพิ่ม value ให้ทางงานเพราะว่า เข้าที่เข้าใจอะครับก็คือว่า หลังจากนี้ฮะคอนเทนต์จะเป็นสมบัติที่ทุกคนไขว่คว้าอยากได้กันแล้วทุกคนก็จะเสพคอนเทนต์กันและถ้าเกิดคอนเทนต์คุณดีมีประโยชน์ทำให้ชีวิตยกระดับความเข้าใจยกระดับชีวิตได้เนี่ยก็จะถูกแชร์จะถูกได้รับการยอมรับใน public นะฮะ คราวนี้โดยสั้นๆนะครับหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่าอะไรทำให้คุณไม่ใช่พุทธหลังจากผมไปอ่านเนี่ยก็เป็นอีกเล่มนึงที่น่าทึ่งมากๆที่ ผู้เขียนนะครับเป็นนักบวช ทิเบตสายวัชรยานนะครับแต่ท่านก็สามารถ น่าแปลกมากว่า พระอาจารย์ทางสายมหายานกับสายวัชรยานเนี่ยท่านไปถึงโลกตะวันตกก่อนแล้วก็วิธีเล่าวิธีการเล่าบริบทของพุทธเนี่ยมันร่วมสมัยกับคนรุ่นใหม่มากหนังสือเล่มนี้แทบจะไม่ใช่เป็นหนังสือธรรมะอะไรก็ว่าได้แต่ว่าด้วยความเข้าใจโลกความปรับตัวกับโลกในสมัยใหม่แล้วก็กลับชี้ไปที่หัวใจที่กระทั่งชาวพุทธอย่างเถรวาทเนี่ยต้องตั้งคำถามกับตัวเราเองด้วยว่าตกลงความเป็นพุทธมันคืออะไรกันแน่นะครับในหนังสือเล่มนี้ครับก็มีหัวใจอยู่ที่เขียนอยู่ที่ปกหลังเลยฮะว่า พุทธเนี่ยคือการรู้เรื่องไตรลักษณ์นั่นเองอนิจจังทุกขังอนัตตาและสุดท้ายวิธีการเข้าใจในไตรลักษณ์ด้วยก็คือเรื่องวิปัสสนา ผมก็เลยหยิบ3หัวข้อหลักเนี่ยความเข้าใจพื้นฐานของการเป็นชาวพุทธก็คือไตรลักษณ์เนี่ยครับมาเป็นชิ้นงานในการสื่อสารนะครับก็คือเรื่องของพุทธนะฮะพุทธที่แปลว่ารู้อะไรนะครับ รู้3องค์ประกอบนี้ครับความรู้ความเป็นชาวรู้ความเป็นชาวพุทธนี่ก็คือไม่เที่ยงไม่ทนก็คือทุกข์ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่มีตัวตนที่แท้แล้วก็ผมไปชวนน้อง นักออกแบบรุ่นใหม่ฮะเขาเป็นมีฝีมือใช้ได้เลยครับวาดกราฟิกอะไรสมัยใหม่เก๋ไก๋นะครับนี่เป็นงานบางส่วนของเขาอะนะฮะ ผมก็เลยชวนเขาคุยกันว่ารู้ไหมชาวพุทธเป็นยังไงอนิจจังคืออะไรอะไรว่าไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็โจทย์แรกเนาะก็คือเรื่องความไม่เที่ยงอะครับ ผมก็คุยกับเขาแล้วน้องเขาเสนอมาภาพหนึ่งเป็นภาพของหยินหยางอะฮะความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงขาวดำนะครับแล้วก็ผมก็คุยกับเขาลึกเข้าไปอีกหน่อยว่าแต่จริงๆเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปพบเองนะไปอ่านมาเขาก็บอกว่าในขาวมันมีดำในดำมันมีขาวมันเหมือนการเกิดเนี่ยมันวิ่งไปสู่การดับและการดับมันก็วิ่งไปสู่การเกิดแล้วมันก็ไม่จบนะฮะมันก็หมุนกันอย่างนี้ในลายนี้นะฮะ น้องก็เลยอยากวาดภาพนี้ใหม่เพื่อที่จะเล่าเรื่องอนิจจังอะนะฮะ ก็เลยกลายมาเป็นนี่เป็นภาพสเก็ตมือดราฟแรกนะฮะเขาเป็นภาพของขาวและดำเช่นกันแต่ทางฝั่งขาวเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเกิดการมีชีวิตชีวาส่วนฝั่งดำเนี่ยนะฮะจะเป็นพื้นที่สีดำเป็นความตายเป็นการเสื่อมสลาย แต่ว่าในแก่นแกนของภาพในความขาวนั้นน่ะก็จะเป็นรูปดำจะเป็นรูปซากศพนะฮะและส่วนในภาพฝั่งอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านซากศพเนี่ยก็จะเป็นการเกิดนะฮะ สุดท้ายก็เป็นชิ้นงานชิ้นแรกที่ทำขึ้นมาครับ ผมก็จะมีคล้ายๆกับอ๋อลืมเล่าให้ฟังคือผมเนี่ยเคยเป็นอดีตนักโฆษณาแต่ผมเป็นสาย copywriter เป็นสายเขียนนะฮะ ผมก็เขียนไว้ว่ามีเกิดย่อมมีดับนะครับแล้วก็ไหว้พระ999วัดก็ยังไม่ใช่พุทธถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับก็ให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อนะครับก็ยังติดนิสัยคนโฆษณาก็ต้องโฆษณาสักนิดนึง ครับ รู้อันที่สองรู้ว่าทุกสิ่งทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้หรือความทุกข์นะฮะ ก็นึกไปถึงการเสื่อมสลายการตายผมก็เล่าให้น้องฟังว่าผมคิดถึง เป็นอะไรเนี่ยนาฬิกาทรายนะครับแล้วก็ข้างบนของนาฬิกาทรายจะเป็นเนื้อหนังมนุษย์อะฮะซึ่งมันร่วงหล่นลงมาแล้วกลายเป็นเถ้ากระดูกก็คือการเกิดไปสู่การตายเป็นทุกขังน้องเขาไปตีความใหม่คือน้องเขาก็จะชอบวาดงานเชิงแฟชั่นนะฮะก็จะวาดเป็นภาพผู้หญิงสาวฮะภาพทั้งบนเนี่ยสวยแต่ว่าเชฟข้างล่างเนี่ยก็ร่วงหล่นลงมาเป็นกระดูกนะฮะ ก็กลายเป็นงานเซตนี้นะฮะทั้งหมดก็จะเป็นผู้หญิงมีพวกเพชรนิลจินดาเครื่องประดับนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นกระดูกแล้วก็ของเสื่อมสลาย นะครับก็เป็นชิ้นนี้เขียนบอกว่า ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ายังไม่ยอมรับความจริงเรื่องนี้คุณก็เป็นพุทธแค่ในบัตรประชาชนนะครับก็คือให้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือบอกว่ารู้ว่าทุกสิ่งไม่มีตัวตนที่แท้ก็คืออนัตตาไม่มีตัวตนนะเนาะ ผมก็ชวนน้องเขาคิดว่าดัฟแรกที่ผมคิดกับเขาเนี่ยผมนึกถึง ความที่มันไม่มีตัวตนจริงๆนึกถึงของเล่นเด็กแบบเลโก้อะฮะผมก็นึกไปถึงกองเศษเลโก้ที่ข้างบนเนี่ยมีเลโก้ที่เป็นพุทธาคือพุทธาท่านรู้ว่า พระองค์พุทธะท่านรู้ว่าตัวท่านเองเป็นเลโก้ตัวตนไม่มีท่านคือตัวต่อประกอบกันอะไรเงี้ยคุยกับน้องก็ปรากฏว่า งานชิ้นนี้อาจจะวาดยากไปสำหรับน้องฮะถ้าวาดไอ้กองเลโก้อะไรเงี้ยมันไม่เข้าสไตล์เขาด้วยน้องเขาก็เสนอ layout ผมก็ชอบมากฮะ ออกจากความเป็นตัวต่อเนาะความไม่มีตัวตนนะฮะ น้องเขาก็วาดมาเป็นเหมือนองค์ไม่ได้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าสักทีเดียวนะเป็นคนนั่งสมาธิแล้วก็เหมือนรูดซิปตัวเองออกมาแล้วก็เห็นว่าภายในนั้นไม่มีอะไรเลยนะฮะ ครับก็เป็นดราฟที่วาดขึ้นมาเนี่ยฮะเป็นภาพจริงจะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็เขียนบอกว่า ตัวตนที่แท้จริงไม่มีนะครับ ถึงเกิดเมืองพุทธนับถือพุทธแต่ไม่รู้เรื่องนี้คุณก็ไม่ใช่พุทธนะครับก็ชี้ชวนไปอ่านหนังสือต่อนะครับ แล้วก็จากงานเซตนี้ครับพอดี ยังมีเงินทุนเหลืออยู่นิดหน่อยก็ชวนน้องกราฟิกคนหนึ่งมาช่วยกันเล่าต่อครับผมทำงานอีกเซตหนึ่งมีกราฟิกทั้งหมด10รูปนะฮะ ก็จะเล่าเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยใช้ภาพมาเปรียบเทียบให้คนเข้าใจกันไปเลยนะครับก็จะเป็นซีรีส์ของงานง่ายๆนะฮะ ก็จะเช่นไข่เป็นจระเข้แล้วก็กลายเป็นกระเป๋าจระเข้นะครับ ไวน์ถูกดื่มหมดแล้วลงโถปัสสาวะนะฮะ อันนี้อะไรเนาะจุกนมเด็กแล้วก็ลิปสติกหญิงสาวแล้วก็เงินปากผีของคนตายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสเต็กที่ถูกกินแล้วก็ไปอยู่ในส้วมนะฮะ เทียนที่ถูกจุดแล้วก็หมดไปนะครับ ไม้ขีดนะฮะถูกจุดแล้วก็หมดไป อันนี้ก็การ์ตูนหน่อยฮะเมทริกนะฮะตัวนีโอเนาะนีโอเจ็บตัวแล้วก็นีโอเป็นอนัตตานะฮะไม่มีตัวตน แล้วก็อันนี้เป็นผ้าอ้อมเด็กกางเกงในผู้ใหญ่แล้วก็ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะฮะ แล้วก็หลังจากงานเซตนี้จบอะครับผมก็มีโอกาสไปเล่าถึงที่มาที่ไปหลักคิดของงานชิ้นนี้กับน้องอยู่2สถาบันนะครับจะมีที่สถาปัตย์นิเทศศิลป์ของเจ้าคุณทหารลาดกระบังแล้วก็มีที่ ABAC อีกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ผมพอดีไม่ได้เก็บภาพไว้นะครับ ก็เป็นน้องนิเทศศิลป์เช่นกันแล้วก็ งานทั้งหมดผมพอดีมีแฟนเพจผมเปิดแฟนเพจขำๆไว้เพจหนึ่งอะฮะชื่อคำสารภาพของคนเขียนคำโฆษณานะครับผมก็เอางานทั้งหมดไปใส่ไว้ในนั้นนะครับแล้วก็ อธิบายถึงที่มาที่ไปแล้วก็ให้แฟนเพจช่วยกันแชร์ไปนะครับ ก็จบงานทั้งหมดเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ